สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาสรุปเนื้อหาทวีปอเมริกาเหนือ EP ที่ 2 เป็นเรื่องของลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสภาพภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนั้นได้แก่ 1. ที่ตั้ง มีอาณาเขตตั้งแต่ใกล้ขั้วโลกจนถึงใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้มีภูมิอากาศทั้งเขตหนาว เขตอบอุ่น และเขตร้อน 2. ลักษณะภูมิประเทศ ด้านที่มีแนวเทือกเขาสูง กันทิศทางลม จะมีภูมิอากาศแห้งแล้งแบบทะเลทราย และทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ส่วนด้านที่ภูเขาที่ไม่สูงมาก ซึ่งไม่ขวางกั้นทิศทางลม จะมีภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น อุณหภูมิปานกลาง และมีฝนตกตลอดปีค่ะ 3. กระแสน้ำ ชายฝั่งตะวันออกด้านมหาสมุทรแอตแลนติก มีกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมไหลผ่าน จึงทำให้ชายฝั่งด้านนี้มีภูมิอากาศไม่หนาวเย็นมากนัก ส่วนชายฝั่งลาบราดอร์ของประเทศแคนาดา มีกระแสน้ำเย็นจากแถบขั้วโลกเหนือไหลผ่าน และพบกับกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมบริเวณเกาะนิวฟันแลนด์ทำให้มีหมอกจัด และมีภูเขาน้ำแข็งล่องลอยมาตามกระแสน้ำจนเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือ แต่บริเวณดังกล่าวก็มีปลาชุกชุม เรียกบริเวณนี้ว่าเขตแกรนด์แบงค์ค่ะ ส่วนชายฝั่งตะวันตกด้านมหาสมุทรแปซิฟิก มีกระแสน้ำอุ่นแปซิฟิกเหนือไหลผ่าน จึงมีภูมิอากาศอบอุ่น ส่วนทางตอนใต้ด้านชายฝั่งตะวันตก มีกระแสน้ำเย็นแคลิฟอร์เนียไหลเลียบชายฝั่งทำให้ฤดูร้อนไม่ร้อนจัดค่ะ 4. ทิศทางลมประจำ ส่วนใหญ่เป็นลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าสู่ทวีป ซึ่งนำความชื้นเข้าสู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกค่ะ เขตภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปอเมริกาเหนือนั้นแบ่งเป็น 12 เขตดังนี้ค่ะ 1. ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น เป็นลักษณะภูมิอากาศที่มีฝนตกชุก และอุณหภูมิสูงตลอดปี พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าดิบชื้น พบบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอเมริกากลาง บางส่วนของหมู่เกาะอินดีสตะวันตกค่ะ 2. ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน เป็นภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิในฤดูร้อนกับฤดูหนาวแตกต่างกันมาก มีฝนตกปานกลาง ส่วนใหญ่ตกในฤดูร้อน และมีฤดูแล้งสลับปีละหลายเดือน พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นป่าโปร่งสลับทุ่งหญ้า เรียกว่าทุ่งหญ้าสะวันนาค่ะ บริเวณที่พบนั้นเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเม็กซิโก และหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ชายฝั่งตะวันตกของอเมริกากลางค่ะ 3. ภูมิอากาศแบบทะเลทราย เป็นภูมิอากาศร้อนแห้งแล้ง ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยไม่เกิน 10 นิ้วต่อปี พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นพืชจำพวกกระบองเพชร และไม้ประเภทมีหนาม พบบริเวณภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา และภาคเหนือของประเทศเม็กซิโกค่ะ 4. ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย เป็นภูมิอากาศร้อนแห้งแล้ง ฤดูหนาวอากาศหนาวจัด มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 10-15 นิ้วต่อปี พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นทุ่งหญ้าสั้นๆ เรียกว่าทุ่งหญ้าสเตป พบบริเวณชายขอบของทะเลทรายทางตะวันตก และตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา บางส่วนของแคนาดา และบางส่วนของเม็กซิโกค่ะ 5. ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน เป็นภูมิอากาศร้อนจัดและแห้งแล้ง ในฤดูร้อนมีอากาศอบอุ่น และมีฝนตกในฤดูหนาวค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นทุ่งหญ้าสลับป่าไม้พุ่มเตี้ยๆ หรือเรียกว่าป่าแคระ พบบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนกลาง และมลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาค่ะ 6. ภูมิอากาศแบบภาคพื้นชายฝั่งตะวันตก ในฤดูร้อนมีอากาศอบอุ่นถึงค่อนข้างเย็น ส่วนในฤดูหนาวอากาศไม่หนาวจัด มีฝนตกสม่ำเสมอตลอดปี เพราะได้รับอิทธิพลจากลมประจำตะวันตก พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นป่าไม้ผลัดใบผสมกับป่าสนค่ะ พบบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาค่ะ 7. ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น มีลักษณะอากาศอบอุ่น อุณหภูมิปานกลาง ฝนตกตลอดปี ไม่มีฤดูแล้ง พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นป่าไม้ใบกว้างผลัดใบ พบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ที่ราบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนที่อยู่ภายในทวีปมีฝนตกน้อย พืชพันธุ์เป็นทุ่งหญ้ายาว ในเขตอบอุ่นเรียกว่าทุ่งหญ้าแพรรี่ค่ะ 8. ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีป ในฤดูร้อนมีอุณหภูมิปานกลางถึงสูงมาก และมีฝนตก ส่วนในฤดูหนาวมีอากาศหนาว พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าสนผสมป่าไม้ผลัดใบ พบบริเวณพื้นที่ทางตะวันออกและตะวันตกของทะเลสาบทั้ง 5 ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของแคนาดาและตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาค่ะ 9. ภูมิอากาศแบบไทกาหรือภูมิอากาศกึ่งขั้วโลก ในฤดูร้อนมีอากาศค่อนข้างเย็น มีระยะเวลาสั้น และมีฝนตกน้อย ส่วนในฤดูหนาวนั้นมีอากาศหนาวจัดและมีหิมะตกค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นป่าสน เป็นแหล่งไม้เนื้ออ่อนที่สำคัญของอเมริกาเหนือ พบบริเวณมลรัฐ阿拉สกาและพื้นที่ส่วนใหญ่ทางภาคเหนือของแคนาดาค่ะ 10. ภูมิอากาศแบบทุนดราหรือภูมิอากาศแบบขั้วโลก เป็นภูมิอากาศที่มีอากาศหนาวจัดตลอดปี ในฤดูร้อนไม่มีเดือนใดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 10 องศาเซลเซียสค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาตินั้นเป็นตะไคร่น้ำและมอส พบบริเวณชายฝั่งของมหาสมุทรอาร์กติกของมลรัฐ阿拉สกาและประเทศแคนาดาค่ะ 11. ภูมิอากาศแบบทุ่งน้ำแข็ง พบบริเวณตอนกลางของเกาะกรีนแลนด์ มีอากาศหนาวจัดและมีน้ำแข็งปกคลุมตลอดปีค่ะ และ 12 ภูมิอากาศแบบที่สูง เป็นภูมิอากาศที่อากาศเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงของพื้นที่ ทุกๆความสูง 180 เมตร อุณหภูมิจะลดลง 1 องศาเซลเซียสค่ะ ลักษณะทรัพยากรธรรมชาติของทวีปอเมริกาเหนือ 1. ดิน อเมริกาเหนือนั้นมีดินไม่เหมาะกับการเกษตร ได้แก่ ดินในเขตภูมิอากาศหนาวเย็นทางภาคเหนือของประเทศแคนาดา และรัฐ阿拉สกาของประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนบริเวณอื่นมีดินที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนในเขตลุ่มน้ำก็เป็นดินตะกอนที่เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ 2. ป่าไม้ เขตป่าไม้สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ ป่าไม้สน ซึ่งมีทั้งป่าสนผสมป่าไม้ผลัดใบ และป่าไม้เมืองร้อน 3. สัตว์ป่า ปัจจุบันสัตว์ป่าของทวีปนี้มีจำนวนลดลง ทั้งชนิดและจำนวน เนื่องจากมีการบุกรุกพื้นที่ป่ามากขึ้นค่ะ 4. พลังงาน ทวีปอเมริกาเหนือมีแหล่งพลังงานสำคัญได้แก่ ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ พลังงานน้ำ และแร่ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ